สมาคมฟุตบอลไทยแลนด์คัพได้ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีครับแถลงข่าวพร้อมแบ่งสายการแข่งขันโครงการ Nice Place Thailand Cup สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี สมาคมฟุตบอลไทยแลนด์คัพร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวพร้อมกับแบ่งสายการแข่งขันโครงการ Nice Place Thailand Cup สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบสอง ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับประเทศนะครับในรุ่นอาวุโสอายุ สี่สิบ ปี หกสิบ ปี และ หกสิบแปด ปี ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภายในงานครับได้รับเกียรติจากนายขวัญชัยสะสมทรัพย์ นายกสมาคมฟุตบอลไทยแลนด์ครับ ร่วมแถลงข่าวกับนายต่อศักดิ์สำลิดประธานภาคตะวันออก มีนายอมรแพทย์รังสี เลขานุการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาภาพรบุญมี ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี โดยร่วมกันจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันอย่างเป็นทางการ สำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และสนามโรงเรียนลาซานจังหวัดจันทบุรีครับ ปีนี้เนี่ยจังหวัดจันทบุรีรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ก็คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่แสดงถึงศักยภาพของนักกีฬารุ่นอาวุโสจากทั่วประเทศ พร้อมส่งเสริมความร่วมมือด้านกีฬาและการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีให้มีความคึกคักยิ่งขึ้น